ข่าวดีวันละนิดหลังจากหลายวันที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความห่วงใยและความกังวลถึงอาการของข้าวต้ม น้องเนี่ยเข้าสู่ภาวะวิกฤตจนทีมสัตวแพทย์เนี่ยต้องเฝ้าระวังดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลา ในที่สุดหมอได้ตัดสินใจใช้สเต็มเซลล์เข้ามาช่วยดูแลรักษาระบบภายในของข้าวต้ม เนื่องจากพบว่าลำไส้ของน้องไม่ค่อยดีนัก ในอุจจาระมีเนื้อเยื่อผนังลำไส้ปนออกมาด้วย แต่หลังจากได้รับสเต็มเซลล์แล้วร่างกายของข้าวต้มเริ่มตอบสนองดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด น้องสดใสขึ้นและมีแรงมากขึ้นทุกวันครับ คุณหนูนายังบอกว่าท่านเนี่ยพร้อมสนับสนุนงบประมาณในส่วนของการให้สเต็มเซลล์เพิ่มด้วย เพื่อให้การรักษาเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง ก็ขอบคุณแทนข้าวต้มด้วยนะครับ
กินนมหน่อย มาเลย มาเลย อ่ะกินยากินนมลูกโอ้ยคนเก่งกินนมลูกโอ้ยเก่งมากเลยโอ้โห เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก โอ้ยเก่งมากลูก
จับปากนั้นหน่อย
เก่งมาก
จับปากเออ จับปาก
เวลาป้าเชียร์ยายแจ่มใสกินข้าวก็แบบนี้
อ้าวเร็วเออเออ เออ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  เออเออเออ
โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
วันนี้วันนี้คุณเชียร์มาใหม่ลูก
เก่งมากลูกวันนี้ป้าเป็นคนเชียร์ลีดเดอร์
อ้าว
โอ้ยเก่ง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 เอาพ่อพ่อมาเช็ดนมไหล
ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ
เก่งมาก
ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้
เอาหมดนะลูก
โอ้โห
เก่งเก่งเก่ง
ต้องต้องเต้นหน่อยนะเนี่ย
เอาเอาเอาพักก่อนพักก่อน
ตอนนี้ข้าวต้มยังกินนมน้อยกว่าที่ควร หมอตั้งเป้าไว้ที่ สามพัน มิลลิลิตรต่อวัน แต่ว่าข้าวต้มกินได้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิลิตร จึงต้องเสริมด้วยน้ำข้าวต้มผสมน้ำผึ้งเพื่อช่วยให้ได้รับพลังงานเพียงพอ ส่วนของการดูแลอื่นๆ ทีมหมอยังคงติดตามและฟื้นฟูน้องอย่างต่อเนื่อง ทุกขั้นตอนยังต้องใช้เวลาและความอดทน ถ้าข้าวต้มสู้สุดใจ แต่ทุกคนก็พร้อมสู้ไปกับข้าวต้มครับ สำหรับแม่ๆท่านใดที่อยากสนับสนุนในการดูแลนั้นหมอบอกว่า นมที่มีอยู่ตอนนี้มีจำนวนเพียงพอครับ สิ่งที่หน้างานต้องการที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นแผ่นรองซับ หมอนใบใหญ่ ผ้าห่มผืนใหญ่ แม่ๆท่านใดที่อยากจะสนับสนุน ส่งไปตามที่อยู่ที่ผมแปะไว้ให้นะครับ
เก่งมากลูก มันเป็นพวกไฮโปคลอไรด์ ก็คือจะมีสเปรย์
มาไหม
วันนี้คุณหนูนากาญจนาศิลปะอาชามาเยี่ยมผู้ป่วยข้าวต้มอีกครั้งครับ
ว่าไงเหรอลูกว่าไง ว่าไงข้าวต้มลูก
วันนี้มีข้อมูลดีๆ คลิปน่ารักมาฝากสมาชิกเนี่ยเยูอะมากเลยครับ
อืมพี่เขาเช็ดตัวให้หนูนะล ก นะหนูสดชื่นนะลูกนะ
ขอบคุณคุณหนูนากาญจนาศิลปะอาชาครับที่เมตตาข้าวต้ม
เช็ดตัวให้ลูกสดชื่นนะคะเออ
และทำให้ข้าวต้มได้รับการดูแลอย่างดีและก็รวดเร็วมากๆครับ
นะเออเช็ดตัวให้หนูสดชื่นนะลูกนะ อืมข้าวต้มสดชื่นนะลูกเออค่ะ
นอกจากนั้นขอบคุณทีมหมอทีมเจ้าหน้าที่จากสวนสัตว์บึงฉวากด้วยครับ
โอ้ ยคนดีลูกนะ ข้าวต้มคนดีนะคะ
อย่าเพิ่งลงมาทีเราอ่ะ
เออค่ะค่ะเออขี้ขี้เหลวด้วยแหละ
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
ขี้ นี่ข้าวต้มเพิ่งกินนมเสร็จแล้วนะคะยังมีคราบนมอยู่ที่ปากเลยแล้วก็ ต้องบอกเลยอะว่าข้าวต้มอะเป็นเด็กที่ตาสวยมากดูตาน้องสวยมากจริงๆอะค่ะ ตาแป๋วเลยเด็กน้อยตาแป๋วแหววนะลูกนะ กินเยอะๆอย่างเดียวเลยคือตอนนี้ต้องเรียกว่าน้องค่อนข้างผอมนะคะเพราะว่ากินน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะคือเราต้องดูแลระบบเอ่อข้างในน้องให้ดีที่สุดตอนนี้ก่อนเรื่องทางเดินอาหารเรื่องอะไรพวกนั้นเนาะ เอ่ออันนี้เป็นเป็นเรื่องที่คุณหมอห่วงใยมากที่สุดนะนะคะถ้าระบบภายในแข็งแรงเมื่อไหร่เนี่ยไอ้เรื่องขาอะไรเนี่ยหมอยังให้เป็นประเด็นรองนะคะหมอต้องต้องการให้ข้างในน้องแข็งแรงก่อนนั่นคือ เป้าหมายแรกหลักแรกๆเลยอะค่ะใช่ไหมลูก หนูจะสู้ไปกับคุณหมอกับพี่ๆเขานะลูกนะ นะเขาต้องคนดีนะลูกนะลูกนะเออเขาต้องคนดีลูก คนดีนะคะ อืมว่าไงลูกอืมวันนี้ตาเปล่าวันนี้ไม่ง่วงใช่ไหม วันนี้ไม่ง่วงเหรอลูกเหรอ ไม่ง่วงเหรอลูกอืม ตาเปล่าไว้ลูกอืม ค่ะ นะคะก็เดี๋ยวเล่าความคืบหน้าเด็กหญิงข้าวต้มนะคะคุณหมอวันนี้เอ่อคุณหมอมาคุณหมอ
จอบ
จอมนะคะมาจากส่วนกลางนะคะอันนี้ซึ่งไม่ต้องแนะนำนะคะแล้วก็พี่ๆก็คือช่วงนี้น้องข้าวต้มกินนมเฉลี่ยวันละ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิมิลลิลิตรนะคะหมออยากให้ถึง สามพัน ก็แต่ว่านอกจากนมแล้วเนี่ยก็มีเสริมด้วยน้ำข้าวต้มแล้วก็น้ำผึ้งนะคะนอกจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็ใช้สมุนไพรที่ได้รับคำแนะนำจากพวกควานช้างอันประกอบด้วยขิงข่าตะไคร้เอ้ยไม่ใช่ตะไคร้ขิงข่าขมิ้นนะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็กระตุ้นความอยาก อาหารแล้วก็ความสดชื่นก็เรียกว่าทุกอย่างเพื่อข้าวต้มเลยอ่ะนะคะแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะพอได้สเต็มเซลล์เนี่ย น้องมีแรงดีขึ้นก็จะถีบตัวลุกขึ้นทำให้ ไอ้เข็มที่เจาะไว้ให้สารน้ำเนี่ยมันหลุดอยู่ตลอดอะหูก็ไอ้หลอดเลือดก็บวมใช่ไหมอ่าหมอก็ต้องประคบอยู่นะคะก็น้องมีมีแรงดีขึ้นแต่ที่ต้องการก็คือให้อยากให้กินเยอะกว่านี้ค่ะ ก็แม่แม่ก็ส่งนมมาเยอะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี น้องข้าวต้มทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ ข้าวต้มค่ะ ก็คือพี่ๆเขาบอกนะคะ ว่าข้าวต้มเนี่ยเป็นลูกช้างน้อยที่ติดคนมาก แล้วก็ชอบให้มีคนนั่งล้อมแล้วก็คุยกัน ชอบแอบฟังเขาคุยกันนะคะ อ่า เดี๋ยวจะสรุป ที่คุยกับคุณหมอนะคะ ว่าตอนนี้ปัญหาของน้องเนี่ยก็คือเรื่องการกิน ถ้าน้องกินได้ดีเนี่ย ทุกอย่างมันจะดีขึ้นมาเอง ทีนี้ถามว่าย้อนกลับไปว่าทำไมน้องถึงกินน้อย คุณหมอต้องการให้กิน สามพัน มิลลิลิตรขึ้นไป ตอนนี้น้องได้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ที่น้องกินน้อยเนี่ยก็น่าจะมาจากระบบภายในน้องอะนะคะ ที่มันยังไม่ดีนะคะ ก็คงเป็นมาแต่เกิด เมื่ออ่า เมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีบางช่วงที่ มันมีเศษของลำไส้ออกมาเลยอะนะคะ เนื้อเยื่อของลำไส้ออกมากับอุจจาระน้อง แต่หลังจากได้สเต็มเซลล์เนี่ยดูเหมือนทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ก็เลยบอกหมอปาล์มนะคะ คุยกับหมอแอมดูคุยกับหมอของ Precision Pet นะคะว่า อ่าเราให้สเต็มเซลล์ไปเมื่อวันศุกร์เอ้ยเมื่อวันเสาร์ไงวันศุกร์วันเสาร์ วันเสาร์นะคะ แล้วน้องดีขึ้นเนี้ยดูว่าเอ่อควรจะให้อีกเมื่อไหร่อะนะคะ เพื่อในเมื่อสเต็มเซลล์มันช่วยได้เนี่ย ก็อยากให้ ให้แบบในระยะที่ ที่เร็วที่สุดที่จะ ที่จะให้น้องได้โดยโดยไม่เป็นอันตรายอะนะคะ แล้วก็เพราะสเต็มเซลล์เนี่ยจะได้ไปช่วยเยียวยาไอ้พวกระบบภายในลำไส้อะไรของน้องที่มีปัญหา ถ้าระบบภายในน้องดีนะคะ ก็จะทำให้น้องอยากอาหารอยากนมมากขึ้นนะคะ ถ้าอยากอาหารมากขึ้นน้องกินได้มากขึ้น ทุกอย่างมันจะดีตามมาเลย ความแข็งแรงของน้อง การที่เราไม่ต้องเจาะให้สารน้ำอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ รวมทั้งพอน้องแข็งแรงแล้วเนี่ย เราก็จะมากายภาพขาน้องได้อย่างเต็มที่นะคะ สรุปมันก็จะต้องเป็นลำดับขั้นตอนแบบนี้อะค่ะค่ะ ต้องคนดีนะลูกเออ เดี๋ยวที่หนึ่งป้ามาเยี่ยมใหม่นะคะนะลูกนะ ต้องคนดีนะลูกเอออยู่กับพี่ๆเขานะอยู่กับหมอนะลูกโอ้หมอทายาให้หนูนะคะดีนะลูกนะ โอ้ข้าวต้มคนดีนะลูก คนดีนะลูกนะ คนดีนะคนดีนะ ต้องคนดีนะลูก รักข้าวต้มนะลูก รักข้าวต้มนะลูกเออ หมอทายาให้ข้าวต้มนะลูก เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งป้ามาหาหนูใหม่นะลูกนะเออคนดีนะลูก อืมข้าวต้มนะลูกเออ อืมครั้งหน้ามาข้าวต้มกินให้ได้ห้าห้าพัน ห้าพันมิลลิลิตรเลยนะลูกนะ กินให้ได้วันละห้าลิตรเลยนะคะคนดีนะลูก อืม เนี่ยพี่หมอเขาทายาให้หนูลูก ใช่
นานนะลูกนะ
พลิกตัวแล้วก็เดินเดินเสร็จก็กินนมต่อ
ไม่นอนนอนนะ โอ
อาบน้ำต่อลูก
้ตัวนี้ตัวน้อยลูกโอ
เล่นทางโน้นลูกเล่น้ทางโน้นเออ
ตัวนี้ตัวน้อยลูกโอ้ ว่าไงลูกอืมก็ตาแป๋วลูก ตาแป๋ว ตาแป๋ว ตาแป๋วอะลูกอืมตาแป๋วแล้วลูกเป็นเด็กที่ตาสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะขนตาเริ่มมาแล้วนะคะ
อืมตาสวยมากลูกตาสวยมาก
ตอนใหม่ๆไม่มีขนตามีขนตาเริ่มมา
อืมตอนใหม่ๆไม่มี
น้อยๆใช่ค่ะขนตาเริ่มมาแล้ว
อืมตัวสวยมากว่าไงลูก
เป็นพรีเซนเตอร์ได้แล้ว
เดี๋ยวแข่งกับเจ๊ถัง อ๋อ อืมตอนนี้ตัวน้อยลูก แม่แจ้เขาบอกว่าขนตาน้องเริ่มมีมาแล้วเดี๋ยวน้องจะไปโฆษณายาทาขนตาแข่งกับเจ๊สองถัง ไงลูก อืมว่าไง ว่าไงคะตัวเล
หอมแก้ม็ดิเอาต้มหอมแก้มคุณนางเลย
ก อืมตัวเล็กลูกอืมคนรักหนูเยอะแยะไปหมดเลย
หอมแก้มป้ากันแล้ว หลอกอีกแล้วนะเคี้ยวปากอีกแล้วนะ
อืมคนรักหนูเยอะมากเลยลูกนะ อืมใช่ไหม อืมไงลูกอืม อืมเคี้ยวจับแจ๊บอะไรอะลูกอืม
หลอกจะกินนม
เคี้ยวจับแจ๊บอะแล้วไม่ต้องให้กินน้ำเหรอคะ กิน อืมเหมือนปากแห้งเปล่าวะหรือว่าคิดเองไม่รู้ อ๋อว่าไงลูกคนสวย